คำอธิษฐานตั้งความปรารถนาสิบประการของข้าพเจ้า ข้อหก ข้าพเจ้าทำงานที่ใดขออย่าให้ข้าพเจ้าคิดเอาเปรียบหรือคิดเอาแต่ได้ในทางส่วนตัวเช่น เถลไถลไม่ทำงานรีบเลิกงานก่อนกำหนดเวลาขอจงมีความขยันหมั่นเพียรพอใจในการทำงานให้ได้ผลดีด้วยความตั้งใจและเต็มใจเพื่อประโยชน์ของตนเองฉะนั้นเถิดอันเนื่องมาแต่ความไม่คิดเอาเปรียบในข้อนี้ถ้าข้าพเจ้าบังเอิญก้ำเกินข้าวของของที่ทำงานไปในทางส่วนตัวได้บ้างเช่นกระดาษซองหรือเครื่องใช้ใดๆขอให้ข้าพเจ้าระลึกอยู่เสมอว่าเป็นหนี้อยู่และพยายามใช้หนี้คืนด้วยการซื้อใช้หรือทำงานให้มากกว่าที่กำหนด เพื่อเป็นการชดเชยความก้ำเกินนั้นข้อนี้รวมทั้งขอให้ข้าพเจ้าอย่าเอาเปรียบชาติบ้านเมืองเช่นในเรื่องของการเสียภาษีอากรถ้ารู้ว่ายังเสียน้อยไปกว่าที่ควรหรือตามที่กฎหมายกำหนดไว้ขอให้ข้าพเจ้ามีความตั้งใจที่จะชดใช้แก่ชาติบ้านเมืองอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสตอบแทนเมื่อไรขอให้รีบตอบแทนโดยทันทีเช่นในรูปแห่งการบริจาคบำรุงโรงพยาบาลบำรุงการศึกษาหรือบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆแบบบริจาคให้มากกว่าที่รู้สึกว่ายังเป็นหนี้ชาติบ้านเมืองอยู่เสมอและในข้อนี้ขอให้ข้าพเจ้าปฏิบัติแม้ต่อเอกชนใดๆขออย่าให้ข้าพเจ้าคิดเอาเปรียบหรือโกงใครเลยแม้แต่น้อยแม้แต่จะซื้อของถ้าเขาทอนเงินเกินมาก็ขอให้ข้าพเจ้ายินดีคืนให้เขากลับไปเถิดอย่ายินดีว่ามีลาภเพราะว่าเขาทอนเงินเกินมาเลย